สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์พามาดู ที่ดินนะคะเนื้อที่ 35 ไร่นะคะ อยู่ในเขตตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้เป็นที่ดินที่ส่วนหนึ่งได้ถูกทำปาล์มน้ำมันไว้นะคะ ส่วนหนึ่งทำอ้อย เขาเรียกว่าที่ดินแปลงทำพืชส่วนผสมนะคะ อันนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะ เริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ ตรงต้นไม้นี้นะคะ เรื่อยไปจนสุดพุ่มไม้สูงนู่นนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ 60 เมตร ด้านขวามือของโฉนดกว้างโดยประมาณ 139 นะคะ ด้านซ้ายมือกว้างโดยประมาณ 112 นะคะ ข้างหลังกว้างโดยประมาณ 50 เมตรนะคะ เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าป้านๆนะคะ ในรูปโฉนดนะคะโฉนดหันหน้าไปด้านทางทิศเหนือนะคะ อันนี้เกษตรกรขายในราคาไร่ละ 135,000 นะคะ เป็นโฉนดคุดแดง เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ 35 ไร่นะคะ อยู่ในตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ เพื่อนบ้านมีนะคะ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ เพื่อนบ้านซ้ายมือเขาก็ทำปาล์มน้ำมันด้วยกันนะคะสำหรับเกษตรกรนี้ก็มีปาล์มน้ำมันบางส่วนอีกส่วนทำไร่อ้อยไร่มันนะคะ เป็นที่ส่วนผสมเลยนะคะค่ะสำหรับนายทุนหรือลูกค้าท่านใดต้องการนะคะ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ หรือเป็นแปลงทำการเกษตรนะคะ สนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอเนินขามโดยประมาณ 20 กิโลนะคะ ห่างจากตัวอำเภอด่านช้าง 20 กิโลนะคะ ใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้านหน้าแปลงนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากชุมชนนะคะ บรรยากาศสวยนะคะโอบล้อมด้วยวิวเขานะคะสำหรับเหมาะทำการเกษตรนะคะค่ะ ทิปฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สวยราคาถูกต้องนึกถึงช่องของเรานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ